กันบ้างนะคะสาวคนนี้นี่มีเพลงคนรักปากร้ายแต่ยังไม่มี
ครับ อ้าว
MV ไงตอนนั้นที่เราเปิดให้ฟังกันท้ายรายการตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่ากำลังจะมี MV แล้ว แล้วก็ยังจะมีคอนเสิร์ตเป็นแบบว่ามินิคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเธอ
อืม ว้าวเป็นเรื่องเพลงอีกแล้ว
แน่นอน เป็นอีกหนึ่งสาวที่กำลังมีผลงานตามเพื่อนร่วมรุ่นมาติดๆเลยนะคะ สาว Joy True AF8 ที่ปล่อยซิงเกิลพร้อมกับ MV เพลง คนรักปากร้ายออกมาให้ได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้นเดือนมีนาคมนี้สาว Joy ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นครั้งแรกด้วย
ก็มีซิงเกิลเพลงคนรักปากร้ายนะคะ ตอนนี้ก็ ปล่อยตามคลื่นวิทยุแล้วนะคะ แล้วก็มี MV ให้ชมเราด้วย ก็ไปหาชมกันได้ประกอบเป็นซาวด์แทร็กของหนังเรื่องรักขมๆในรักขนมหวานด้วย เพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบว่าแนวแบบ easy listening นะคะแบบฟังง่ายๆ สบายๆอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อหาเพลงก็จะเป็นเพลงที่เนื้อหาตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะหมายถึงแบบผู้หญิงที่แบบปากร้ายอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบไม่ดีกับแฟนตัวเองแล้วก็ทำให้เขา แบบหนีเราไปอะไรเงี้ยก็เลยง้อ ก็เป็นเหมือนกับตัวดำเนินเรื่องอะค่ะ ก็คือเหมือนกับ ตามรอยในหนังว่าพระเอกนางเอกเขาทำอะไรที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้ ก็จะมีเร็วๆนี้นะคะ มีวันที่ 3 มีนาคมนี้มีมินิคอนเดี่ยวนะคะของ Joy นะคะ ชื่อว่า Enjoy the Show นะคะ ก็ แสดงที่ karafun แยกเหม่งจ๋ายค่ะยังไงใครอยากชมก็ไปดูกันได้ ก็เป็นของ ทางคลับจัดขึ้นนะคะ ก็เป็น เดี่ยวครั้งแรกของ Joy เลย เพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีแบบกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยทั้ง 6 คน6 คน 12 คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดโชว์เต็มอิ่มแน่นอนแบบว่าวาไรตี้มากมีหลายแนวรับรองสนุกแน่นอนเซอร์ไพรส์นี้ต้องติดตามชมว่าจะเป็นอะไรค่ะยังไงก็ถ้าใครอยากรู้ว่าอะไรหรือว่าน่าสนใจแค่ไหนก็ต้องไปดูกัน ก็สามารถเข้าไปที่ เว็บของคลับนะคะ ก็สามารถไป search เราได้ที่ Google <laughs> แล้วก็ไม่ก็ Joy จิรพัฒน์แฟนเพจนะคะ หรือไม่ก็ทวิตเตอร์ Joy AF8_club ก็ได้ค่ะ
ก็ถ้าอยากจะรู้นะครับว่าสาว Joy จะมีเซอร์ไพรส์อะไรในมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยแฟนคลับก็อย่าลืมไปสนุกแล้วก็ให้กำลังใจกันได้ 3 มีนาคมนี้แล้วนะครับ
แต่คิวหนูไม่ว่างอะค่ะ
เสาร์นี้แล้ว
ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของเธออย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วย
นะครับเอาล่ะจบเรื่องราวของเพลงมากมายเพราะคอน